เรื่องคลิปของอริสนะตามที่น้องปอเช่หรือว่านักข่าวของ PPTV ได้เอามาโพสต์เนี่ย บอกว่าคลิปของอริสเนี่ยผลนับสรุปของคลิปอริสเนี่ยออกแล้วนะครับออกแล้ว แต่ไม่ได้มายืนยันนะครับว่า ไม่ใช่ของอริสหรือเปล่าหรืออะไร แต่บอกว่าคลิปของอริสออกแล้ว แต่เป็นไปตามที่ทุกคนเข้าใจ เป็นไปตามที่ทุกคนเข้าใจ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเป็นไปตามที่ผมเข้าใจ ผมก็ตามที่ผมเข้าใจก็คือว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของอริส นะอริสออกมาเป็นแค่สีสันเฉยๆแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ DSI ก็ยังไม่ได้ประกาศออกมานะปอเช่ก็ออกมาบอกเพียงแค่นี้นะแต่ที่สำคัญก็ล่าสุดนี้นะเจ้าของคลิปเองก็คืออริสเองเนี่ยก็ได้ออกมาโต้ในโลกโซเชียลนะแต่ไม่ได้โต้เรื่องว่าคลิปจริงหรือไม่จริง ไม่ได้โต้ว่าน้องปอเช่พูดไม่จริง แต่ไปเหมือนกับไม่พอใจที่น้องปอเช่เอาข้อมูลนี้ออกมานะบอกว่าน้องปอเช่เนี่ยนำเสนอแต่ข้อเท็จจริงฝ่าย ข้อเท็จจริงอย่างเดียวนะ เพราะว่าจะทำให้เขาเดือดร้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะประมาณว่า ปอเช่เนี่ยซึ่งเป็นนักข่าวเนี่ยเอาข้อมูลเนี่ยนำเสนอนะข้อเท็จจริงอย่างเดียวเนี่ยแล้วทำให้เขาเดือดร้อน ทำให้ คนไปว่าเขาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่แทนที่วันนี้อริสเองเมื่อปอเช่ออกมาพูดแบบนี้ แล้วทำให้คนเข้าใจผิดสมมตินะครับมีการทำให้คนเข้าใจผิดว่าเอ้ยคลิปนี้ไม่ใช่ของอริสนะเพราะทุกคนก็บอกว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของอริสนะ ถ้าเกิดเป็นอริสเอง นะเชื่อมั่น มีความเชื่อมั่นว่าคลิปนี้เป็นของตัวเองถ่าย ก็แค่ไปที่ DSI ขอเอกสารจาก DSI ให้ DSI รับรองว่าคลิปเป็นของตัวเอง และเอามาเผยแพร่ นะว่าเฮ้ยที่ ปอเช่พูดแบบเนี้ยปอเช่พูดแบบเนี้ยมันทำให้คนเข้าใจผิดเนี่ยคลิปมันเป็นของผม ทำไมไม่ทำ และการที่ออกมาโต้ นะปอเช่ไม่ได้มีพูดถึงคลิปเลยว่าคลิปจริงหรือคลิปไม่จริง ไม่มีการพูดถึงเลย ว่าคลิปตัวเองหรือไม่ใช่คลิปตัวเอง แต่เป็นการแซะนักข่าว สงสัยจะเสียหน้า เพราะอะไรครับ เพราะถ้าน้องปอเช่ไม่ออกมาพูดอะไรมาพูดเนี่ย ทุกอย่างก็คงจะเงียบไปแล้ว แต่ปอเช่ออกมาพูดเอาความจริงออกมาพูด รับไม่ได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ภายในสนิทกับไอ้ฮุนเซนก็จัดการไป แต่อย่ามายุ่งกับการทำงานของทหารไทยล่ะ สวัสดีครับพี่เอก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับคุณข้าวหอมอันนี้ก็คือเป็นเรื่องคลิปอลิสนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าย้ำนะครับว่า DSI ยังไม่ได้มีข้อสรุปออกมา คงต้องรอ DSI แถลง แต่ปอเช่มีการโพสต์ออกมานะมีการโพสต์ออกมาว่านะคลิปผลคลิปอลิสเนี่ยออกมาแล้ว นะเป็นตามที่ทุกคนเข้าใจ เป็นไปตามที่ทุกคนเข้าใจ เพราะฉะนั้นวันนี้นะ ถ้าคุณเชื่อว่าคลิปเป็นของอริสก็ตามนั้นถ้าคุณไม่เชื่อก็ตามนั้นนะครับ แต่ปอร์เช่ทิ้งท้ายว่าออกมาเพียงแค่เป็นสีสันที่แท้ ที่แท้เป็นภาษาวัยรุ่นเป็นภาษาวัยรุ่นว่าประมาณว่าออกมาเป็นแค่สีสันเท่านั้นนะครับไม่ได้มีอะไรซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าอริสเองคิดว่ามั่นใจว่าคลิปเนี่ยเขาเป็นคนถ่ายเองอะไรเอง ก็ ไปที่ DSI ดีครับ ขอเอกสารรับรองจาก DSI แล้วก็เอามาโชว์ให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยคลิปนี้เป็นของฉันปอร์เช่ทำให้คนเข้าใจผิดฉันปอร์เช่ทำให้คนมาว่าฉันแบบนี้ไม่ได้นะคุณเป็น นักข่าวที่ไม่ดีแต่วันนี้กลายเป็นว่าปอร์เช่นะบอกว่าปอร์เช่นะนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างเดียว นำเสนอข้อเท็จจริงอย่างเดียวไม่ดีเหรอผมว่ามันดีนะการนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างเดียวเนี่ย นะเพราะอะไรครับการนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างเดียวเนี่ยส่วนใครจะผิดใครจะถูก นักข่าวเขาไม่ได้เป็นคนที่จะมากำหนดอยู่แล้วเขาไม่เข้าข้างนำเสนอข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็นำเสนอแบบนั้น มันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอครับวันนี้คุณอยากจะให้นักข่าวเนี่ยนำเสนอแต่เรื่องตอแหลโกหกหลอกลวง มโนเหรอ นักข่าวก็ต้องนำเสนอข้อเท็จจริงสิมันถูกต้องแล้ว สวัสดีอาจารย์เท่ทุกท่านและพี่เอกด้วยนะครับปอร์เช่ไม่ได้พูดเลยสักคำว่าคลิปจริงหรือไม่จริงพูดแต่ว่าเป็นไปตามที่คนเข้าใจใช่ครับสวัสดีครับคุณเอกทุกท่าน จริงไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยปอร์เช่เนี่ยโพสต์แบบนั้นแล้วทำให้คุณเสียหายเพราะคลิปนั้นเป็นคลิปจริง ก็ออกมายืนยันสิครับ ทำไมไม่กล้าออกมาล่ะครับ ทำไมไม่กล้าออกมาตอนนั้นน่ะคุณยังเอาคลิปใครก็ไม่รู้ออกมานะ ออกมา ไม่รู้ว่าเป็นคลิป DSI จริงหรือเปล่าหรือเป็นคลิปใครก็ไม่รู้อะนะแต่คุณเอาออกมาคุณตัดแค่ช่วงสั้นๆออกมา เพื่อทำให้คนเข้าใจว่าเป็นคลิปของคุณ แล้วตอนนี้ปอร์เช่บอกว่าเฮ้ยคลิปออกแล้วนะ เหมือนลักษณะที่ปอร์เช่พูดอะปอร์เช่ไม่ได้พูดตรงๆแต่เหมือนกับลักษณะว่าเฮ้ยไม่ใช่คลิปของอริสถ้าคุณคิดว่ามั่นใจเป็นคลิปของคุณ คุณเอาคลิปออกมาแล้วด้วยโอ้โหคุณเอาคลิปคุณบอกว่าเนี่ยคุณคุยกับ DSI DSI บอกเป็นคลิปของคุณอะไรคุณก็ไปที่ DSI ดิครับขอเอกสารมาเลยยืนยันมาเลยว่าคลิปนี้เป็นของคุณ อยากเห็นฮะแต่วันนี้ กลับไม่กล้าพูด กลับไม่กล้าเอามายืนยันแต่ออกมาแซะนักข่าวเพื่อ ออกมาแซะนักข่าวเพื่อแล้วออกมาแซะนักข่าวว่านักข่าวนะนำเสนอแต่ข้อเท็จจริงอย่างเดียวเอา งงไหม นักข่าวนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างเดียวไม่ดีครับ ไม่พอใจครับไม่พอใจที่นักข่าวนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างเดียว คนบนเรือคนหนึ่ง มันอาฆาตน้องปอเช่ด้วยนะพี่เอกวันก่อนมันด่าปอเช่ด้วยก็ ก็ทำได้แค่นั้นครับ สวัสดีครับสุขสันต์วันอาทิตย์สวัสดีครับก็ทำได้แค่นั้นไงครับผมบอกเลยครับมันไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรที่จะมาหักล้าง นักข่าวก็นำเสนอข้อเท็จจริงอย่างเดียวไง เมื่อนักข่าวนำเสนอข้อเท็จจริงมันไม่รู้จะเอาอะไรมาหักล้างไงมันไม่รู้จะอะไรอันนี้ไง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะบอกว่านักข่าวเนี่ยเอ็นเอียงไปข้างไหนไม่ได้ เพราะอะไรครับเพราะนักข่าวเขานำเสนอข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นข้อเท็จจริงมันจะเอียงไปทางไหนก็เอียงไปทางนั้น นะนักข่าวเขาจะนำเสนอแบบโกหกตอรดตอแหล อันเนี้ยมันไม่ใช่นักข่าวถ้าแบบนั้นน่ะนักข่าวที่ดีต้องอย่างปอเช่นี่นะอย่างน้องแม็กนี่นำเสนอตรงไปตรงมานะความจริงเป็นยังไงก็นำเสนอแบบนั้นนะส่วนมันจะไปเข้าข้างใครก็ว่ากันตามนั้น ขอบคุณน้าเอกนะครับ แทนพี่ปอเช่ด้วยนะครับที่พี่ปอเช่ออกมาพูดได้เรื่องคนพวกนี้นะครับก็หาเรื่องอีกมันแบบนี้บางแจ็คส่งตัวแทนมาฟ้องอริสได้ไหมคะที่บอกว่าไปคุยกับบางแจ็คเอาคลิปมานั่นแหละนะครับกรณีอริสไปถึงตัวการจ้างมันมั่วได้ไหม ผมบอก ถ้ามีหลักฐานถึง ก็โดนหมดครับ แล้วบอกว่าอะไรเนี่ย แล้วแบบนี้บางแจ็คผมว่าคุณณัฐนิชา ไม่ต้องให้บางแจ็คส่งตัวแทนหรอกครับ ผมว่างานเนี้ย DSI คงไม่ปล่อยไว้หรอกมั้ง DSI คงไม่ปล่อยไว้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับคุณเอาข้อมูลไปให้ DSI ถูกต้องไหม แล้วคุณออกมาในโลกโซเชียลมาโวยวายอย่างงู้นอย่างนี้นะผมบอกเลยครับว่าไม่จำเป็นต้องบางแจ็ค นะเพราะอะไรครับนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ประชาชนเข้าใจผิด ก็ได้ไม่ใช่เหรอ ก็ได้ไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรก็บอกแล้วไงใจเย็นๆ DSI นะเขาเตรียมรวบรวมอยู่แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะได้รู้ว่าใครมีชื่อบ้าง นะหลักฐานถึงใครก็คนนั้นก็โดนหมดอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสตอนนี้พวกเราติดตามกันแบบใจเย็นๆติดตามกันแบบชิวๆ ตาเดือกมันบอกนักข่าวนำเสนอให้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงมันจะเอาทนายคอฟ้องให้หมดนะครับ ใครว่านักข่าวครับเพิ่งเข้ามาเดือนหน้าเห็นว่าใครเป็นใครจริงมากนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้นักข่าวเขานำเสนอตรงไปตรงมา ถ้านักข่าวเขานำเสนอเรื่องจริง นะนักข่าวเขานำเสนอตรงไปตรงมาแล้วนักข่าวนำเสนอเรื่องจริง มันก็สมควรแล้วหรือเปล่าถ้าวันนี้นักข่าวนำเสนอไม่จริง นำเสนอเรื่องไม่จริงอันเนี้ย คุณจะดำเนินการอะไรก็ได้เลยแต่วันนี้ถ้านักข่าวนำเสนอเรื่องจริงคุณจะฟ้องเรื่องอะไรครับ ฟ้องว่านำเสนอเรื่องจริงแล้วทำให้คุณ เดือดร้อนเหรอ แน่นอนครับคุณฟ้องได้แต่ศาลก็ไม่รับฟ้องครับศาลก็ยกฟ้องครับเพราะ ข่าว นะช่องข่าวเขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วในการนำเสนอข้อเท็จจริง นะข้อเท็จจริงเหตุการณ์จริงข้อมูลจริง ไม่ใช่วันนี้เหตุเกิดจริงแต่พอนำเสนอข่าวแล้วคนแล้วทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนทำให้คนอื่นนะทั้งที่คนนั้นทำจริงนักข่าวนำเสนอไม่ได้ แล้วจะมีนักข่าวมาทำไม อลิสมันวันนั้น เยี่ยวมันราดใส่กางเกงแล้วตลกขำฮ่า นะ รอดูพวกค่ะฮะถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นักข่าวเขานำเสนอถูกต้องตรงไปตรงมาก็เห็นว่าจะฟ้องก็ฟ้องดิ นะก็เห็นว่าจะอะไรจัดการจัดระเบียบอินฟลูเอนเซอร์โอ้โห จัดระเบียบอินฟลูเอนเซอร์จัดระเบียบหน้าตัวเองให้ได้ก่อน นะจัดระเบียบหน้าตัวเองให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาจัดระเบียบอินฟลูเอนเซอร์ ฮะ